สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมา เบิ่งวิธีการ ปลูกบัวนะครับเด้อปลูกไว้กินครับปลูกบัวแดงนะครับ นี่ครับ ผมซื้อเพิ่นมานะครับ หกโลนะครับหกโลจะได้ ได้ถังนี่นะครับถังหนึ่ง ถังหนึ่งกับ ถังนี้บ่เต็มนะครับ นี่แหละครับ ก็จะมาบ่มไว้ในในกระสอบสีก่อนนะครับ ที่เหลือนะครับ อันนี้ผมก็ได้ตัวอย่างมาจาก YouTube เพื่อนนะครับ เลียนแบบเพิ่นนะครับ อันนี้มันยังบ่ทันงอกนะครับ เราก็สิหมักไว้ในในกระสอบซะก่อนครับ หมักไว้ในสอบก่อนนะครับให้มันงอกก่อนงอกแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับมันจะงอกแบบนี้ นะครับท่านผู้ชมเห็นบ่งอกแบบนี้เขายัง เขาเอาจังเอามาลงถังนะครับ มันจะได้เร็วนะครับ นี่ครับ จะบ่เป็นการเสียเวลานะครับ ว่าให้มันงอก งอกดีๆแล้ว บาดนี้ก็ใส่น้ำเข้าไป นี่ครับงอกแบบนี้ก่อนนะครับ ใส่น้ำเข้าไปเพิ่นว่าสิบสองมื้อหรือสิบห้ามื้อนะครับเราก็ จะได้เก็บนะครับ เราก็จะได้กินผักที่ สะอาดนะครับ ปราศจาก สารพิษนะครับนะ จะเป็นบัวหน่อยอันนี้ผมปลูกไว้ประมาณ สิบมื้อนะครับผมใส่ไว้ทดลองมื้อ สิบมื้อนะครับนี่นะครับได้ประมาณนี้ครับ ผมเอาใส่ไว้สองสามหัวนะครับ นี่ครับมันจะเป็น เป็นแบบนี้นะครับ นี่ลองใส่ถังใหญ่เบิ่งนะครับ เราก็จะได้กินผักที่ สะอาดนะครับ กินกับตำบักหุ่งกินกับส้มตำนะครับกินกับลาบนะครับ คันเราไปเก็บน้ำหนองน้ำหยังมันเกิดซุมื้อมันก็มีแต่สารเคมีเนาะครับเนาะมีแต่สารพิษเนาะครับเนาะ นี่ครับปลูกกินเองนะครับ ประมาณสิบห้ามื้อก็ เก็บได้แล้วครับผม เก็บได้ครับ นี่ก็ปิดฝาแบบแบบนี้ นี่ผมซื้อถังมานะครับแบบนี้นะครับ ถังแบบนี้ก็ ใบละร้อยนะครับ นี่ครับถังสีดำนะครับ นี่ครับมันงอกงอกก่อนเราจึงเอาลงนะครับ ปลูกกินก็ได้ครับปลูกขายก็ได้นะครับแต่ปลูกหลายนะครับเนาะ นี่ครับ ให้มันงอกมาซะก่อนนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นี่ นี่ครับ นี่ครับมันจะงอกมา ถ้าพอท่านงอกเขาก็ ใส่สอบไปอีกนะครับ แล้วก็ตักน้ำฝน นี่ครับเอาน้ำฝนใส่นะครับ แต่ท่านผู้ชม คันบ่มีน้ำฝนเขาก็เอา น้ำบาดาลก็ได้นะครับ อันนี้พอดีผมเลย ฝนตกผมเลยร่องน้ำฝนไว้นะครับ ตรงไว้นะครับ นี่ครับ น้ำฝน ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปประมาณ ประมาณเพียงนี้นะครับ เหลือไว้ประมาณหนึ่งฝ่ามือนี่นะครับพอได้ ให้เพิ่นได้ ปรุงใบนะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม